หกหมื่นกิโลผ่อนแปดพันบาทตลอดสัญญาครับ เครื่อง สองจุดแปด ดีเซล ปี สองพันยี่สิบสอง แปลงหน้า จี อาร์ รอเบิกใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่แต่งคิงๆครับ แม็กใหม่ยางใหม่ครับ เครื่อง สองจุดแปด ฟิล์มติดให้ใหม่คอกใหม่แซมเลดเบิกใหม่นะครับ โหวิ่งน้อยมากๆคันนี้ ภายในซักฟอกซีลให้สวยๆใหม่วิ่งอยู่ หกหมื่นกิโลแบบนี้เป็น หก เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา หก เกียร์นะครับ นี่ครับ นี่ข้างล่างก็จะทรงลงล้อใส่เพลา แอล สามสิบ นะครับ ตัวครอบเงากระทะปั๊มยาง เอ็กซ์ ซี ดี ให้นะครับ เดี๋ยวยางเบิกใหม่ให้เลยหนึ่งคู่ครับ นี่ข้างล่างก็แปลง จี อาร์ ให้รอๆครับซับเลโซ่เลมีให้นะครับ นี่ตัว U อะไรครบๆเลยครับผม แจ้งลงเล่มไม่เสร็จนะครับ ช่วงล่างจัดแน่สิบล้อให้เลยครับ นี่แจ้งลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่สวยๆเลยครับ พร้อมขนสี่ตันห้าตันได้สบายๆครับ ใครที่สายบรรทุกนะครับ นี่คันนี้เลยรอๆแถมซิ่งด้วยแถมขนเงินขนทองด้วย แถมบริการที่เหลือให้หนึ่งปีแล้วเสียแบตหมดยางแบนนะครับ ตัวนี้ใส่คอกแซมเดย์แต่เป็นหัวเลดล้วนให้นะครับ นี่สวยๆเลยครับ นี่ครับ ประวัติดีก็พันเดียวจบส่งฟรีทั่วไทยนะครับ แถมบริการช่วยเหลือเฉินอีกเช่นเคยครับ มาเดี๋ยวชมห้องเครื่องบ้างครับโอ้นี่เบิกใหม่หมดเลยนะครับ นี่นะรอๆเลย นี่ครับซุ้มซ้ายขวาเดิมคันหน้าเดิมๆ R U L U นะครับ นี่ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับ ประวัติดีก็พันเดียวจบนะครับ ถ้าให้ในสนใจทักมานะครับ เดี๋ยวมีน้องแอดมินนำไปขายติดต่อกลับไปครับ เลือกคนเดียวไว้ใจอุรบ้านมือสองครับฝากกดไลค์ก็ติดตามมีเลือกข้อสวยๆลงขายทุกวันครับ